เรื่องราวแห่งความศรัทธาที่หลายท่าน ไม่เคยรู้มาก่อน ไม่มีในบันทึกและตำราเล่มใด ที่เคยกล่าวถึง การปรากฏกายของพญานาค ในร่างมนุษย์ณป่าคำชะโนด มิติที่ซ่อนเร้น ภพภูมิที่ซ่อนกลาง ระหว่างโลกมนุษย์ กับพญานาคนั้น ช่างแสนน่าหลงไหล แต่ใครกันจะได้พบเจอและสัมผัส กับชีวิตตนเอง เรื่องราวเกิดขึ้น เมื่อหลายสิบปีก่อน สายลมและหมอกอ่อนๆพัดโชยมาเป็นระยะ ป่าคำชะโนดยังถือว่าเป็นป่าทึบที่ดูวังเวงและน่ากลัว มีหมู่บ้านไม่กี่หลังที่ปลูกใกล้กับป่าคำชะโนดเพราะความน่ากลัวและอาถรรพ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้วงเวลากลางคืน เสียงต้นชะโนดที่โดนลมกระทบกันไปมา เป็นเสียงอันแปลกประหลาดคล้ายคลึงกับคนหมู่มากสวดมนต์อยู่ด้านในป่าคำชะโนด เสียงนั้นดังมาแผ่วๆหากใครได้ยินหรือก้าวผ่านมาสัมผัส ก็ราวต้องมนต์สะกด เรื่องราวที่ถูกบันทึกจากคำบอกเล่าของคุณยายที่เราให้นามสมมุติว่า ย่าสุมาลี ประสบการณ์ตรงครั้งนี้ ย่าสุมาลีจำไม่เคยลืมเลือนถึงการ ขึ้นมาใส่บาตรขององค์เจ้าพ่อศรีสุโธ ชายรูปร่างไม่ใหญ่มากนัก แต่งชุดเสื้อผ้าอาภรณ์ในชุดสีขาวทั้งชุด ดูแล้วเป็นคนที่มีอายุราวๆห้าสิบกว่า ท่าทางกิริยาสุขุม และไม่พูดจา ดังปรากฏต่อสายตาของย่าสุมาลี การตักบาตรยามเช้านั้นเป็นกิจของย่าที่ทำเป็นประจำ ด้วยหลังคาบ้านแต่ละหลังนั้นไกลกันมากโข สมัยก่อนพระออกบิณฑบาตยามเช้า คุณย่าท่านก็มาหล่อใส่บาตรทุกวัน แต่วันนี้เป็นวันพระใหญ่ ขึ้นสิบห้าค่ำ สายตานั้นได้พบเจอ ชายผู้ไม่เหมือนมนุษย์ ท่านใส่บาตรด้วยของที่เป็นเหมือนชาวบ้านทั่วไปใส่ แต่ดอกไม้ของท่านเป็นดอกไม้สีทอง พอรับสายตาพระเดินไป ชายหนุ่มใหญ่ก็ค่อยๆเดินผ่าป่าตรงเข้าป่าคำชะโนด แต่ทันใดนั้นพลันสายตาของย่าสุมาลี ก็เหลือบไปเห็นถึงการกลายร่างจากคน เป็นพญานาคเลื้อยเข้าดงชะโนดอย่างลึกลับ ย่าสุมาลีได้แต่อุทานในใจว่า เจ้าพ่อศรีสุโธท่านมาสำแดงฤทธิ์มาสร้างบุญเคียงข้างมนุษย์ เรื่องราวทั้งหมดย่าไม่เคยลืมเลือนได้ ได้แต่เก็บไว้และเฝ้ารอวันแล้ววันเล่า แต่ก็ไม่เคยปรากฏชายชุดขาวนั้นอีกเลย ย่าสุมาลีเลยเล่าว่า มนุษย์ที่เคยมีบุญกรรมกับพญานาค ไม่ว่าภพใดชาติใด ถ้าเชื่อมั่นแต่งเติมบุญจะได้พบเจอกับปู่แห่งพญานาคราช และย่าสุมาลียังทิ้งท้ายด้วยว่าพญานาคนั้นมีจริง พวกเขาชอบสร้างบุญ เพราะทุกขึ้นสิบห้าค่ำเจ้าพ่อศรีสุโธจะแปลงกลายเป็นมนุษย์ขึ้นมาจากนครบาดาล